สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาในซีรีส์ Become A Legend โหมดสร้างตำนานครับ โอเค สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วครับ เราแข่งขันไปสามแมตช์นะทำให้ทีมอยุธยายูไนเต็ดครับ มีสองคะแนนอยู่ท้ายตารางเลยครับ โอ้โห มาดูตารางการแข่งขันกันก่อนเลย โอเค ซึ่งแมตช์แรกเราแพ้ชัยนาทฮอร์นบิลคาบ้านเลยนะครับแมตช์ต่อมาเสมอนครปฐมแล้วก็แมตช์ถัดมาครับเสมอราชนาวี ซึ่งวันนี้เราต้องออกไปเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเชียงใหม่ยูไนเต็ดอ่ะเขาเป็นจ่าฝูงนะ โอ้โหมาดูที่ตารางคะแนนครับ โอ้นี่ครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่งไปสามไม่แพ้เลยครับ คือชนะทั้งสามนัดเก็บได้เก้าคะแนนเต็มเสียเพียงสองประตูเท่านั้น โอ้โห เจอของแข็งล่ะครับ ซึ่งผมอ่ะจะย้ำอีกหนึ่งรอบนะว่าโหมดเนี่ยมันเป็นโหมดผู้เล่น เรามีโอกาสเล่นเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะมันต้องอาศัย เอ ไอ หรือว่าอาศัยบอทในการเล่นแหละเนาะถ้าบอทมันเล่นไม่ดีหรือว่าบอทมันเกิดข้อผิดพลาดอ่ะเราก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากหรอกครับเพราะว่าเราอ่ะบังคับเพียงหนึ่งคนเท่านั้นเนาะแต่ว่าผมก็ยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุดละครับเพราะว่าดูนะโควต้าการเลื่อนชั้นมีโควต้าถึงสี่ทีมนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องกู้ฟอร์มกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดเลยนะสำหรับทีมอยุธยายูไนเต็ดครับนี่แหละครับผู้ช่วยโค้ชนะก่อนเกมเขาก็บอกเราว่าวันนี้เราจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าปีกซ้ายล่ะครับโอเคโอกาสก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะสำหรับน้อง Wezix Junior ครับมาเดี๋ยวผมจะเข้าสู่การแข่งขันเลยครับ โอเควันนี้เดี๋ยวเราไปในชุดเยือนเอาเป็นชุดสีเหลืองแล้วกันเนาะตัดกันดีโอเคเดี๋ยวเรามาส่องแผนของโค้ชหน่อย อืมโอเคแผนก็จะประมาณนี้กองหน้าของเราเป็นนิวสันแล้วเนาะฝั่งซ้ายก็เป็น Wezix Junior ฝั่งขวากุสตาวินโยโอเคประมาณนี้ในส่วนของเชียงใหม่โอ้โหเขาก็มีเมวินเดลูแล้วก็บิลโลซิม่านะครับโอ้โหไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมเชียงใหม่ถึงเป็นจ่าฝูงนักเตะของเขานี่ stat ค่อนข้างที่จะสวยๆกันหลายคนมากเลยอ่ะโอเคมาวันนี้ได้รับโอกาสตัวจริงก็ต้องทำให้ดีล่ะครับมาครับเกมระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดกับอยุธยายูไนเต็ดครับ Let's go มาครับยินดีต้อนรับการแข่งขันไทยลีกสองล่ะครับ แมตช์นี้ก็น่าจะเป็น matchday ที่สี่แล้วเนาะออกมาเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดล่ะครับโอ้โหขึ้นมาภาคเหนือเลยนะ ซึ่งโหมดนี้ก็เป็นโหมดผู้เล่นล่ะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะซึ่งตอนนี้ผมทำอยู่ที่สองคอนเทนต์นะครับการคุมทีมมาสเตอร์ลีกแล้วก็ โหมด Become A Legend นี่แหละครับน้อง Wezix Junior เราก็ต้องปั้นน้องจากดินสู่ดาวให้ได้แล้วครับมาเกมเริ่มครับโอเคครับก่อนจะเล่นกันต่อนะซึ่งก็มีเพื่อนๆอ่ะอยากให้ลองเปลี่ยนมุมกล้องนะซึ่งผมอ่ะตอนเนี้ยผมใช้มุมกล้องแนวตั้งอยู่แต่มันจะมีอีกมุมกล้องหนึ่งที่เราจะเห็นเป็นตัวของเราแบบชัดเจนเลยซึ่งคือมุมกล้องนักเตะแล้วเนาะซึ่งแมตช์เนี่ยผมจะใช้มุมกล้องนักเตะให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่ค่อยถนัดมุมกล้องนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าผมก็จะลองเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันโอเคมาชมเกมต่อครับ พงศกร จังหวะนี้สุขสันต์เฮ้ยช่องนี้เมลวิน ยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ นี่แหละครับ โอ้โห ก็ผมก็พูดคำเดิมนะว่ามันเป็นโหมดผู้เล่นนะเราไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากหรอกครับเราเล่นคนเดียวจริงๆนะและที่สำคัญนะ เราเล่นเป็นตัวรุกเหรอครับเกมรับอ่ะเราแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยนะ โอเคไม่เป็นไรมาลุยกันต่อครับ หาประตูแรกต่อไปนะสำหรับน้อง Wezix Junior มาฝั่งนี้ได้บอลแล้วครับโยกแล้วไปเองแล้วครับฝั่งนี้มีความเร็วนะวีซิกไปแล้วครับ ไปจังหวะนี้โอ้โหหลุดมาแล้วไปสุดเส้นครับ ดึงหลอกเข้าขวา แล้วยกเข้าไปตรงกลางหูไม่ได้มง บิวโตกลับของเชียงใหม่จังหวะนี้เราเพสเลย ไล่เพสเลยครับ ไม่ได้แล้วโตกลับไปแล้วครับบอลอยู่แดนกลาง เราก็ปิดตรงนี้ไปก่อนโพสกรโอ้โหแล้วยกไปอีกแล้วจังหวะนี้ เล่นได้เคลียร์มา บ่งได้โอ้โหล้มลงไป เอฟซัน กิติพัฒน์ คืนมาจังหวะนี้เอาโอเค ขอได้ครับจังหวะนี้ บอลข้ามหัวไปอีกต่อศักดิ์ เอาคืนไม่ดีต่อศักดิ์แล้วดักได้แล้วจังหวะนี้จี้ โยกรอเข้าขวายิงอู้ไม่เข้า อู้เขาอุตส่าห์พลาดให้เราแล้วครับดูนะจังหวะเนี้ย ดูแล้วเขายกมาโอ้โห ยกให้ดื้อๆเลยครับแล้วมีโอกาสโซโล่เลยผมเลือกที่จะหลอกแล้วยิงโอ้โหแต่ว่ายิงไม่ดีเลยอ่ะ โอ Wezix Junior โอกาสครั้งแรก ยังไม่ได้ประตูแรกแล้วครับโอเคมาลุยกันต่อนะ โอ้แล้วเขาชิงกันหาบอลไม่เจออีกแล้วทีมเราไปอีกแล้วการตะพง การตะพงดึงยกเข้าไปตรงกลางเฮ้ย โอเคเคลียร์มาได้ขอเลยขอเลยครับฝั่งซ้ายไป ตรงกลางมีอยู่นะแตะหนีสวยโอเคโอ้โหเราทักษะแซมบ้าอยู่แล้วตัดเข้าในแล้วว่าไงเพื่อนมีโอ้โหโดนเตะยังได้ไหมโอ้ยยังได้อยู่แล้วยกเข้าไป ว่าอย่างไรยกเข้ามาตรงกลาง เล่นได้โอเคยังได้อยู่ ว่าอย่างไรเล่นกันอยู่โอ้โห แล้วโดนตัดจนได้แหละครับโต้กลับของเชียงใหม่ไปแล้วโอเคยังดักได้มาบุกกันต่อ เฮ้ยแต่ว่าช่วงหลังๆนี่เราเริ่มต่อบอลกับเพื่อนติดแล้วนะ ขอครับ โอเคเปิดมา ถึงก่อน ตั้งให้เพื่อนครับแล้วไปครับ ช่องนี้ โอเคให้มา ริมเส้น เรามียกมือขอเราก็ยกไปดื้อๆนี่แหละเอาเอาลงได้มามามาโอเคเข้าขวาจังหวะนี้มันย้อนๆนะว่าอย่างไรโอ้โหโดนแซะ จะใช้ทักษะนะ ขอได้ไหมเออตอกมา จังหวะนี้ตัดเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงโอ้ไม่เข้า โอ้จังหวะโอกาสจบสกอร์ของเรา ไม่ค่อยดีเลยนะเดี๋ยวผมอ่ะจบแมตช์เนี่ยผมจะไป ตั้งค่าการฝึกซ้อมเลยครับเนี่ยโยกหลอกสวยมากเข้าขวาแล้วโอ้โหยิงไม่ได้ดีเลยอ่ะสองโอกาสเน้นๆเลยนะด้วยขวาครับ โอเค จบแมตช์เนี่ยต้องไปปรับการฝึกซ้อมในเรื่องการจบสกอร์เลยครับ เปิดมา ดักได้บิวเฮ้ย ต้องระวังเลยครับโอเคโตกลับยกเข้ามาฝั่งนี้โอ้โหไม่แม่นอีกแล้วกันตพงศ์บิว ว่าอย่างไรท้ายเกมถ้าโดน สองศูนย์ จบนะครับเบลวินเดินรูเรียบร้อยครับ โอ้โห สองศูนย์ ครึ่งแรกยากเลยครับอย่างเงี้ยยากเลย โอ้โห ดูครับบิวให้มาโอ้โห ลุยเลยหลังเรา มาลุยต่อเหนื่อยแล้วด้วยดูครับ โอ้ยแล้วทำไมไม่ให้ลูกเลี่ยนล่ะครับ ยกมาแบบนี้ก็เสร็จเลยเนี่ยแหละมัน หมวดเนี่ยมันเขา มันทำให้หัวร้อนเหรอ <laughs> แบบดูเพื่อนให้ดีแต่ละจังหวะมันให้แบบ บางทีให้แบบไม่น่าให้บางทียกมาแบบดื้อๆอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โอเคลุยต่อมาครับครึ่งหลังยังได้รับโอกาสอยู่นะสำหรับน้อง Wezix Jr โอเค ต้องช่วยครับต้องช่วยเกมรับโอเคช่วยเกมรับได้ไปแล้วครับฝั่งซ้าย โอเคไปเลยไปเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้วครับผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครไปคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครพงศกรจังหวะนี้ว่าไง โอ้โดนลุม ดึง เข้าขวาคอสเลยคอสไปตรงกลางนั้นแหละแล้วได้มงโอ้โห พงศกร หลุดกรอบนะ ถือว่าไอการเลี้ยงการเปิดการอะไรของเราอะดีหมดเลยนะแต่ต้องปรับในเรื่องการจบสกอร์นะครับสำหรับ Wezix Jr เฮ้ยเหมือนเราจะโยกมาอยู่ฝั่งขวานะโค้ชน่าจะปรับเรามาอยู่ฝั่งขวาครับ ตอนแรกเราอยู่ฝั่งซ้ายนะโอเคเอาแล้วจังหวะนี้เดลูอีกแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ยแฮตทริกแล้วมั้งเนี่ย โอ้เมวินเดลูแฮตทริกเลยครับเนี่ยดูดิ เอาเพื่อนๆคิดว่าผมจะช่วยยังไงได้อะถ้าโดนแบบเนี้ยคือผมวิ่งลงไปช่วยก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราอะเป็นปีก แล้วดูเพื่อนเราเล่น แล้วดูเพื่อนเราเล่นดิคือระดับซุปเปอร์สตาร์มันก็จริงครับระดับซุปเปอร์สตาร์ทั้งคู่แข่งแล้วก็ทีมเรามันก็ซุปเปอร์สตาร์นะ แต่ว่าก็ดูดีครับ ทีมมันน่าจะแบบต่างกันต่างระดับกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเชียงใหม่ยูเขาก็เพิ่งแบบเพิ่งเลื่อนชั้นลงมาโอเค <laughs> ลุยต่อ มายังได้รับโอกาสอยู่นาทีหกสิบ เออทุ่มมา จังหวะนี้ได้บอลแล้วแตะหนีโอ้โหดูครับการเลี้ยงอ่ะสุดยอดอยู่แล้วแตะหนีมาดื้อๆแล้วไปแล้วจังหวะนี้ฝั่งซ้ายข้างในมีจังหวะนี้ข้างในมีแอสซิสต์แรกหรือเปล่ายิงโอ้โหดูดิ ดูดิครับ โอ้โหดูแตะหนีเนี่ยแตะหนีโคตรสวยเลยอ่ะแล้วไปอ่ะสุดเส้นแล้วตบเข้าไปแล้วดูเพื่อนยิงดิครับ ไม่ให้หัวร้อนได้ไงอ่ะแบบถวายพานแบบสุดๆแล้ว โอ้โหไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วครับ โอเคยังไม่โดนเปลี่ยนออก แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเรามีจังหวะหวือหวาเยอะนะถือว่าได้โชว์อยู่ล่ะครับ คอสไป ใหม่แม่นอีกโอ้โหแล้วดูดิ โอ้โหโค้ชเราอ่ะน่าจะปรับแผนเป็นแบบว่าการครอสขึ้นเกมนะ ซึ่งครอสแบบเนี้ยมันไม่ได้เปรียบครับ โอ้โหเชียงใหม่เล่นง่ายเลยแล้วเคลียร์ออกไปเอาโอเคดักได้แล้วโอ้โหแล้วดูเพื่อนเราดิเฮ้ย ดักได้แต่เหมือนโยนคืนให้เขาอ่ะโอ้โห ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยเจอแบบเนี้ย ไปแล้วโต้กลับของเชียงใหม่สุขสันต์ ว่าอย่างไรจังหวะนี้โอ้โหแล้วเพื่อนไม่เข้าด้วย เพื่อนปล่อยให้เขาคล้องคลองบอลยาวๆเลยครับกิติพัฒน์ฝั่งซ้ายน่าจะจบแล้วล่ะครับดูท่าแล้วท่าทางไม่ดีเลยทีมเรา เปิดมา จังหวะนี้เขี่ยมาโอเคขอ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 ฝั่งซ้ายโอเคถึงไหมถึงล่ะครับโอเคข้างหน้ามี ขอแทงช่องนี้ล่ะถึงโอเคว่าอย่างไร ขออยู่ช่องนี้เฮ้ยทำไมโอเคได้อยู่จากบ้านโอ้โหดูดิ ไม่ชิ่งอ่ะเพื่อนส่วนใหญ่จะได้บอลแล้วจะคอร์สให้เพื่อนอย่างเดียวเลยมันทำให้เล่นยากนะครับคอร์สแบบนั้น แล้วโต้กลับไปอีกแล้ว ถ้าลงอ่ะเราลงช่วยได้ไม่สุดจริงๆนะ จังหวะนี้โอ้โหจะโดนอีกแล้วเคลียร์มาได้โอเคจบครับ โอเคเห็นอะไรไหมเพื่อนๆเกมเนี้ย ชัดเจนเนาะ เอ ไอ บอททีมเราอ่ะมันแบบ ได้บอลแล้วมันจะโยนอย่างเดียวแล้วมันทำให้เสียบอลหลายจังหวะมากนะถือว่าช่วยเต็มที่แล้วครับโอเคต้องไปลุยกันในแมตช์ถัดไปแหละครับ ดู Man of the Match เขาให้เมวินเดลูเลยครับโอ้โหผู้ยิงสามประตูแล้วมาดูเรตติ้งของเราโอ้โหเล่นดีขนาดนี้ได้ ห้าจุดห้า นะโอเคไม่เป็นไรลุยต่อนี่คือผลการแข่งขันของคู่อื่นๆใน matchday ที่สี่ล่ะครับมาดูที่ตารางคะแนนเชียงใหม่นำยาวๆเลยโอ้โหอยุธยาเริ่มแย่แล้วทีมเราไปลุยกันต่อแมตช์ต่อไปเจอทีมอะไรครับเปิดบ้านรับการไปเยือนอุดรธานีโอเคมาดูว่าเราจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าล่ะครับมาดูข้อความจากผู้ช่วยโค้ชซึ่งโอเค หลังๆโค้ชเขาก็ไว้ใจเราให้เราลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วนะมาเดี๋ยวผมจะเข้าสู่การแข่งขันเลยครับวันนี้เราจะได้กลับมาที่บ้านของเราแล้วนะเดี๋ยวให้ อุดรธานีมาในชุดเยือนโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าสู่การแข่งขันเลยครับ วันนี้ได้กลับมาที่บ้านแล้วล่ะครับโอ้โหจากแมตช์ที่แล้วบุกไปถึงเชียงใหม่โอ้โหไปแพ้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยนะ เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วล่ะครับจากแมตช์ที่แล้วโอ้โห โอเคซึ่งแมตช์เนี่ยผมก็จะลองเปลี่ยนเป็นอีกมุมกล้องหนึ่งนะ เพื่อนๆสามารถ คอมเมนต์มาได้ครับ เป็นว่าเอาเป็นว่าไอแมตช์ที่แล้วอ่ะ เป็นมุมกล้องที่หนึ่งแมตช์นี้เป็นมุมกล้องที่สองแล้วกันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกมุมกล้องอะไรเนาะให้ผมเล่นมุมกล้องอะไรเพื่อนๆก็สามารถเม้นต์มากันได้เนาะซึ่งมุมกล้องเนี่ยผมจะกลับเป็นมุมกล้องแนวตั้งโอเคมาลองดูว่ามุมกล้องไหนมันโอเคกว่ากันล่ะเนาะ เฮ้ยโต้กลับโอเค ได้ไหมจังหวะนี้เออช่องนี้ได้ไหมดีดมาโอ้โห ยังติดอยู่ เฮ้ยแล้วดักได้จังหวะนี้โอเคเฮ้ยช่องนี้มีแทงไปดื้อๆแล้วครับ จังหวะนี้ความเร็วสู้เขาไม่ได้นะหน้าเป้าของทีมเราเบอร์เก้า ผลละคืนครับหาบอลไม่เจออีกแล้วทีมเราอภิสิทธิ์ว่าไง จิ้มไม่โดนบอลเลยเพื่อนเรา <laughs> รออยู่ครับเนี่ย รอจังหวะโต้กลับนะเออโอเคมาโต้กลับจังหวะที่รอคอยไปโอเคแล้วมียกมือว่าอย่างไรยกมือใช่ไหมผมขอโซโล่ก่อนแล้วกันไปจี้ไปเรื่อยๆแหละครับจี้ไปเรื่อยๆหาช่องดีๆเพื่อนหาช่องดีๆนะยิงยิงได้ไหมยิงโอ้โหติดบล็อก โอ้โห โอเคถือว่าทำมาสวยอยู่เมื่อสักครู่แต่ว่าจังหวะยิงนี่มัน ยังติดบล็อกนะ เนี่ยเราต้องอาศัยจังหวะแบบนี้แหละครับแบบเพื่อนตัดได้แล้วก็รอบอลจากเพื่อนแล้วก็โต้กลับนี่แหละ อ่ะจังหวะนี้อีกแล้วออสมันโซยกมาโอเคเคลียร์ไปได้ อย่าโยนนะขอร้องเนี่ยดูดิ โอ้โหแล้วกองหน้าของเราอ่ะมันชอบเก็บบอลไม่ได้ครับ ยกมาจังหวะนี้เข่ามือเขาอีกเนี่ยโอ้โห เกมทำไมไม่เซตบอลต่ำดูดิจะโยนอย่างเดียวแล้วดูครับ เหมือนโยนคืนเขาไปดื้อๆอย่างนั้นแหละโอ้โห จะหัวร้อนหน่อยนะสำหรับโหมดนี้ก็ลุยกันต่อแหละโอเคเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังต่อครับเรายังไม่โดนเปลี่ยนตัวออกนะชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลย คุณศักดิ์ เอ้า อะไรครับเนี่ย เออ โอ้โหดูดิ ดูภาพช้าได้เลยเมื่อกี้เนี่ยแล้วดูนักเตะของเราครับ ดูนะ ดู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 ไม่เข้า เนี่ยดูดิเขาบังเขาบังแล้วตัวเองเสียหลักเฉยเลยกับตันทีมของเราโอ้โห ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเล่นยังไงอ่ะไอ้โหมดเนี่ยจะทำยังไงให้มันจะทำยังไงให้มันดีนะ โอ้โห มาลุยต่อครับ ขอโอเคช่องนี้ ไปขอไปฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันอนาวิน วนนี้ยกเข้าไปมง ไม่ผ่านนะ ไป เฮ้ยขอตรงกลางโอเค ขอไปเองแล้วกัน โอเคตรงนี้ว่าอย่างไร วน ให้มา โอ้โหแล้วโอ้โหดูดิ ชัดเจนไหมชัดเจนไหมครับ มันโยนคืนประตูเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยแบบนี้ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วถ้าตลาดเปิดผมคิดว่าผมต้องย้ายทีมว่ะ ต้องโชว์ฟอร์มแต่ว่าโอกาสมันแทบจะไม่มีมาให้เราเลยครับ ผมว่า อี พี แรกหนักแล้วนะ อี พี นี้หนักกว่าอีกอะแมตช์ที่สองดูดิมันชัดเจนมากเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เออไม่เสียจุดโทษไป ว่าไงแล้วว่าไงเนี่ยช่องนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ยกมาโอ้ย โอ้โหจนผมจะต้องมาอยู่ฝั่งขวาแล้วอ่ะ หาบอลไม่เจอเลยครับ ต้องมาช่วยเกมรับแล้วครับ โอ้โหแย่งบอลยากด้วยนะ มาอีกแล้ว ว่าอย่างไรแซะได้แล้วโอ้โหแล้วปล่อยให้เขาบางโอ้โหดูดิครับ หลุดลุ่ยครับบอกเลย หลุดลุ่ยครับ ดูดิ จังหวะนี้เขา หนีเราไปได้แล้วดู สองหนึ่ง สองหนึ่ง เอาไม่อยู่ครับเฮ้ย หรือผมควรต้องลดระดับการเล่นวะ ผมน่าจะต้องลดระดับการเล่นแล้วครับผมว่าน่าจะต้องลดมาหนึ่งระดับแล้วแหละผมว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่ไหวนะทีมเราไม่ไหวแล้วเราโดนเปลี่ยนออกแล้วครับ โอ้โห สองแมตช์ที่ผ่านมาคือมันชัดเจนมากเลยอะว่าทีมเราอะเนี่ยดูดิขนาดเปลี่ยนเราออกแล้วแล้วเขายัง ได้บอลนักเตะทีมเราค่อนข้างที่จะจะครอสไปด้านหน้าแล้วนักเตะแดนหน้ามันเก็บบอลไม่ได้โอเคโอเค จบครับ โอ้โห แพ้อีกแล้ว โอ้โห มา สถานการณ์ย่ำแย่แบบสุดๆเลยครับดูทั้งเกมมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งเท่านั้นน่ะ โอ้โหแล้วเรตติ้งของเราก็เป็นห้าแล้วครับไม่มีใครได้เยอะเลยล่ะครับทีมเรา คาบ้านอีกแล้วนะโอเคนี่คือ matchday ที่ห้าผลการแข่งขันคู่อื่นๆก็จะเป็นประมาณนี้นะเราน่าจะไปอยู่ที่ท้ายตารางโอ้โหอันดับเดิมเลยครับอันดับสิบเก้ามีที่สองคะแนน โอเคแมตช์ถัดไป โอ้โหออกไปเยือนกระบี่นะ โอ้โหแล้วผู้ช่วยโค้ชครับเขาก็บอกเราว่าแมตช์เนี่ยเราเป็นตัวสำรองครับซึ่งผมคิดว่าฟอร์มของ วี ซิก อะฟอร์มดีนะแต่ฟอร์มทีมไม่ดีล่ะครับโอ้โหแต่วันนี้เราโดน drop เฉยเลยนะโอเค มาสำรองก็สำรองครับเดี๋ยวผมเข้าสู่การแข่งขันเลยมาเกมระหว่างกระบี่ เอฟ ซี กับอยุธยายูไนเต็ดครับ Let's go วันนี้เราออกมาเยือนกระบี่นะ เข้าสู่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ล่ะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมของเราโอ้โหฟอร์มถือว่าย่ำแย่แบบขีดสุดเลยแล้ววันนี้ โดนพักแล้วครับ ก็ต้องมาลุ้นให้ทีมเราเก็บใช้นัดแรกให้ได้แล้วก็มาลุ้นให้น้องวีซิกยิงประตูแรกให้ได้แล้วครับมา ลุยเลยดีกว่า เดี๋ยวผมกอเวลาเลยแล้วกันเนาะจนกว่าน้องวีซิกจะได้ลงล่ะครับ จบครึ่งแรกครับโอ้โหก็ยังไม่สามารถทำอะไรกันได้นะเดี๋ยวต้องมาลุ้นครับว่าครึ่งหลังวีซิกจะได้ลงหรือเปล่า มาโอเคครึ่งหลังได้รับโอกาสแล้วครับสำหรับวีซิกจูเนียร์ซึ่งผมคิดไปคิดมาแล้วอ่ะมุมกล้อง มุมกล้องนักเตะมันก็โอเคนะเดี๋ยวผมจะลองมุมกล้องนักเตะอีกสักหนึ่งแมตช์แล้วกันเนาะแต่ว่าเพื่อนๆก็ยังสามารถเม้นมาได้เนาะระหว่างมุมกล้อง แนวตั้งหรือว่ามุมกล้องนักเตะละเนาะโอเคสองมุมกล้องนี้แหละเพื่อนๆสามารถเม้นมาได้เลยซึ่งผมอ่ะจะลองเล่นมุมกล้องนักเตะอีกสักหนึ่งแมตช์ละกันโอเค ลุยต่อครับ ดักได้เฮ้ย ดักได้ทำไมหนีบอลน่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหถ้าโดนนี่เสียหายเลยนะ ภาพช้าเห็นเลยนะดูครับ ดูดูจังหวะเนี้ยชัดเจนมากเลย โอ้โหหนีบอลเฉยเลยอ่ะแล้วเขาได้ยิงชนเสาโอ้โหเกือบโดนครอสมาตรงกลาง โอ้โห ฝั่งนี้โล่งอีกแล้วเอมบ้า บาดาลี บาดาลีมุมธงจังหวะนี้ต้องไปประกบอะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาเล่นง่าย ว่าไงดักได้ไหมโอเค โอเคเอ้าเสียฟาวอีก โอ้โห ก็แย่งบอลปกตินะจังหวะนี้ เนี่ยแย่งบอลกันปกติเลยครับโอ้โหแล้วเป่าฟาวแล้วมันใกล้กรอบเขตโทษด้วยนะ โอ้แล้วเราเป็นกำแพงด้วย โอเค ชิวซี่เอมบ้ายกเข้าไปโอเคดักได้ เออ ดักล้มไปทั้งคู่แหละจังหวะนี้เพื่อนไปแล้ว เบอร์เก้าคนเดียวเอิมครับทันหรือเปล่า มันจะทำไงดูนะดูครับว่ามันจะทำยังไงมันโหกไปแล้วมันยกเอ้ย ดูดิ เอ้ย โอ้ถ้าแบบนี้ผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงให้ทีมมันดีขึ้นนะถ้าเพื่อนเล่นแบบนี้ครับมา ผมต้องเป็นบอลจะโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ทำไมยกมาแบบนี้ คือ ต้องเป็นบอลชายเดี่ยวอ่ะผมบอกเลย ต้องชายเดี่ยวจริงๆนะถ้าจะทำให้ทีมดีอ่ะมา โอเคผมจะชายเดี่ยวแล้วกันหลังจากนี้ผมจะไม่ชิ่งไม่อะไรละ โอ้โหเจอแบบนี้งานหยาบเลยครับ แล้วดูดิเฮ้ยดูยกดิครับดูเพื่อนยกเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โหยกเสียหลายจังหวะมากเลยอ่ะ โอเคมาชายเดี่ยวแล้วกันนะ ลุยครับลุยเลยเจ้านี้ จี้แล้วโยกโอเคยังได้อยู่ไม่เสียเอาโอเคจะตัดให้ก็ติดโอเคยังได้ทุ่ม จังหวะนี้ ขอแล้วกัน ทุ่มมาโอ้โหเลยอีก ทุ่มแรงไปอีกจังหวะนี้ โดนดักไปอีกแล้ว ชลากร โอเค ได้ครับหนึ่งสอง เข้าในแล้วกันจังหวะนี้วิ่งมั่วไปหมดเลย ยกเข้ามา เฮ้ยมงตั้งมงตั้งให้ใครไม่แม่นอีก โดนดักได้ ได้ครับตรงกลางโอเคมา ว่ายังไงผมว่าผมลองปั่นด้วยขวาเลยดีกว่า นี่แหละ ต้องหาโอกาสเองแหละครับเพราะว่า ในการชิ่งกับเพื่อนนะเราลองหลายจังหวะแล้วมันไม่ดีครับดูครับพลิกปุ๊บฝั่งซ้ายก็กำลังจะเติมนะแต่ว่าผมขอเลยแล้วกันแต่ก็ ยังไม่ได้เนาะต้องไปปรับเรื่องการยิงนี่แหละครับ เป็นทุ่มแล้วครับจังหวะนี้ ต้องมาช่วยเกมรับแล้วครับณรงค์ ต้องมาช่วยครับ จรกร เออดักได้ไปจังหวะนี้เบอร์เก้าดึงโอ้โหโดนเตะกรรมการว่าไงให้เล่นต่อโอ้โห ล้มลงไปแล้วเหนื่อยแล้วด้วยโอ้โหแล้วดูดิ อุตส่าห์ทำเกมขึ้นมาก็ทำเสียซะดื้อๆอย่างนั้นแหละ โอ้โห เจอแบบนี้ก็นะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันครับ เอามามามาลุยต่อโอ้โหไม่ทันครับ จบเกมครับเสมอแบ่งแต้มกันไปนะ โอ้โห เต็มที่แล้วครับโอเคยอมรับเลยว่าผมเต็มที่แล้วจริงๆ โอ้โห ซึ่ง Man of the Match เขาให้ไปที่เจียโก้นะโหกองหลังของเราซึ่งเราได้เท่าไหร่นะมาดูกันหน่อยนี่แหละครับ ชัดเจนนะ นัดเนี่ยเราเล่นดีนะครับนัดเนี่ยเราได้เรตติ้งถึง เจ็ดจุดศูนย์ เลยนะครับถือว่าเยอะนะครับ ในการลงเล่นเป็นตัวสำรองแต่ว่าก็นะ ก็ยังหาประตูแรกให้กับตัวเองแล้วก็ ชัยชนะนัดแรกให้กับทีมยังไม่ได้นะสำหรับ วี ซิก Junior และอยุธยายูไนเต็ดลุยกันต่อไปละครับ นี่คือผลการแข่งขัน matchday ที่หกของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ล่ะครับ โอเคมาดูที่ตารางคะแนนครับ โอ้โหอยุธยามีที่สามคะแนนเท่านั้นหาชัยชนะนัดแรกยังไม่ได้เลยนะครับอยู่ที่ท้ายตารางเลย แมตช์ถัดไปเปิดบ้านรับการไปเยือนนครศรียูไนเต็ดล่ะครับนี่แหละครับผู้จัดการทีมนะก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆอ่ะเรายังทำได้ดีไม่พอเรายังขาดการจบสกอร์ที่เด็ดขาดและผมต้องพัฒนานักเตะในทีมให้ดีมากขึ้นหากต้องการชัยชนะ อย่างแรกเลยอ่ะคุณต้องไปปรับแท็กติกของคุณครับอย่าให้นักเตะมันโยนโอเคเดี๋ยวผมจะมาปรับการฝึกซ้อมของผมนะการเลี้ยงการอะไรค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเกมรับไม่ต้องไปปรับเยอะการส่งไม่ต้องไปปรับเยอะผมจะปรับการยิงอ่ะมาที่ห้ามาที่หกเลยแล้วกันโอเคแล้วก็ปรับในเรื่องความเร็วโอเคแล้วมาปรับเรื่อง อืมเอาเป็นเรื่องความแข็งแกร่งไหมเอาเป็นกายภาพดีกว่าโอเคประมาณนี้แล้วกันโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยเนาะโอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ยังหาชัยชนะนัดแรกให้กับทีมไม่ได้แล้วก็ยังหาประตูแรกให้กับ วี ซิก Junior ยังไม่ได้นะครับแต่เพื่อนก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างใน อี พี นี้แล้วเนาะ ในเรื่องของการเล่นของทีม แล้วก็ในเรื่องของโอกาสของ วี ซิก อะครับ ไม่เป็นไรเราก็ต้องหาโอกาสต่อไป แต่ผมคิดว่าถ้าตลาดเปิด ผมอาจจะให้น้อง วี ซิก ย้ายทีมนะ หาโอกาสที่ดีต่อไปล่ะครับ โอเคสำหรับ อี พี ที่สอง ในซีรีส์ Become A Legend ปั้นดินสู่ดาวผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อใน อี พี ที่สามล่ะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนครศรียูไนเต็ด สวัสดีครับ
And on and on we'll go.